สามเรื่องที่พ่อแม่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาลูกดื้อ ลูกดื้อคืออะไรในความหมายของเรา ลูกไม่เชื่อฟัง ไม่ปฏิบัติตาม พูดแล้วไม่ทำ พูดแล้วเถียง แบบนี้ใช่ไหม เอวามีสามวิธีมาบอกค่ะ มันจะทำให้คุณแบบรู้เลยว่าที่เราทำไม่ถูกอยู่นี่ นั่นก็เลยทำให้เรายังแก้ปัญหาลูก มีพฤติกรรมดื้อหรือก้าวร้าวไม่ได้ เรามาเริ่มที่ข้อผิดพลาดที่หนึ่งคืออะไรที่ประโยคนี้มาที่แบบว่า ลูกอะไปชมมากไม่ได้ เดี๋ยวเหลิง เดี๋ยวได้ใจ ชมไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเขาทำผิดนะ จะต้องด่าแรงๆ จะต้องด่าทันที จะต้องลงโทษทางกายทางใจให้หลาบจำ ใครมีประสบการณ์กับประโยคนี้บ้าง คือเราก็โตมากับความเชื่อนี้ใช่ไหม หลายคนที่เชื่อแบบนี้ก็จะทำแบบนี้ใช่ไหม ความเชื่อมาก่อน การกระทำตามมา เราต้องคิดก่อนเชื่อก่อนแล้วเราถึงจะไปทำ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อว่าชมไม่ได้ เดี๋ยวลูกเหลิง แล้วเขาจะไม่ยอมทำดีต่อไป เราก็จะทำแบบนั้น ซึ่งมันตรงกันข้ามกับตำรา แล้วก็หลักฐานมีงานวิจัยหลายฉบับเลยที่พูดเรื่องนี้ ซึ่งความเชื่อที่ชมไม่ได้ มันถูกลบล้างไปหมดแล้ว ลองนึกดูกับตัวเราเอง เราไปทำงานวันนี้ แล้วเจ้านายก็บอกว่า โอ้โห คุณเอวา คุณทำงานได้ดีมากเลยนะ คุณทำงานมาเรียบร้อยมาก เราฟังแล้วมีแบบมีใครพูดไหมว่า ถือดีไงมาชมฉัน กล้าดีไงมาชมฉันเนี่ย ต่อไปฉันไม่ทำแล้ว ฉันจะไม่ทำงานให้ดีให้เรียบร้อยแบบนี้อีกต่อไปแล้ว มีไหมคะ รับรองว่าไม่มี เพราะสิ่งที่เราจะทำคืออะไรคะ อื้อหือ มันฮึกเหิมอะ มันมีกำลังใจอยากทำต่อ และอยากจะทำให้ดีขึ้นอีกค่ะ คุณฝึกตาตัวเองให้มองเห็นสิ่งดีๆที่ลูกทำค่ะ ฉันจะมองให้เห็นว่าลูกฉันทำอะไรที่มันน่าดูมั่ง อะไรที่มันถูกต้องมั่ง อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆบ้าง ไหนใครตระหนักถึงข้อนี้ว่าฉันจะฝึกตาตัวเอง พิมพ์มาเลยค่ะว่าฝึกตาตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชมลูกอ่ะ แล้วใครจะชมอ่ะต่อข้อผิดพลาดที่สองค่ะ มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ทำกันเยอะมาก แล้วรู้ไหมว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ผลลัพธ์ก็คือเด็กทุกวันนี้หาตัวเองไม่เจอค่ะ คำว่าหาตัวเองไม่เจอคืออะไร คือไม่รู้ว่าตัวฉันน่ะมันมีความเก่งความถนัดอะไรบ้าง เวลาอาจจะอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นมาสักอย่าง ครูอาจารย์ก็จะบอกให้เราไปหาตัวตนค่ะ แล้วหยิบสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราเก่งออกมาสร้างคุณค่าเพื่อรับใช้ผู้คน คุณรู้ไหมแค่คำนี้หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตค่ะ ยังหาไม่เจอเลย เด็กๆ ถ้าเราไปถามเขาในวันนี้ เขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ค่ะ ทั้งๆที่คนทุกคน เกิดมาอย่างมีจุดประสงค์นะคะ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อเพิ่มจำนวนประชากร แต่เพราะอะไรเราอยู่กับตัวเองมาทั้งชีวิต ทำไมเราไม่รู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไร ทักษะความเก่งของเราคืออะไร ก็คือเขาไม่ส่งเสริมในสิ่งที่ลูกสนใจค่ะ เขาลืมไปค่ะ เขาเอาประสบการณ์ตัวเอง เอากรอบความคิดของตัวเองมาครอบงำลูก แล้วก็บอกว่าลูกต้องเรียนแบบนี้ ลูกต้องทำแบบนี้ ลูกต้องทำอาชีพแบบนี้ ลูกถึงจะมั่นคง ลูกอาจจะชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เขาไม่ได้รับการส่งเสริมค่ะ สิ่งที่เขามีมา มีติดตัวมาด้วยอะ ทุกคนมีค่ะ ถ้าวันนี้คุณเปิดใจนะ แล้วมองลูกดูว่าเขาชอบทำอะไร เวลาว่างๆเขาชอบทำอะไร ด้วยความเอาใจใส่จากพ่อแม่ค่ะ จะทำให้ลูกของคุณหาตัวตนเจอค่ะ เอวาพูดถึงตัวเองนิดหนึ่งก็คือว่าคุณพ่ออ่ะเขาเลี้ยงมาแบบให้อิสระ ไม่ได้อิสระปล่อยปละละเลยไม่ใช่ ให้อิสระทางความคิด ลูกอยากเรียนอะไร เรียนเลยลูกส่งเสริม ลูกอยากทำอะไร ทำเลยลูก ลูกล้มเหลวมา ไม่เคยซ้ำเติม ให้พ่อช่วยอะไรไหมลูก เราก็เลยมีความสุข เขาพูดคำนี้ที่ยังจำได้อยู่ทุกวันนี้เลย ทุกอาชีพรวยได้ ถ้าความมั่นคงของคุณ ลูกต้องเรียนอย่างนั้น ต้องทำอย่างนั้น เพื่อความมั่นคง ถ้าคุณตกผลึกคำนี้ว่าทุกอาชีพรวยได้ เราจะไม่เป็นพ่อแม่ที่บังคับจิตใจลูกอีกเลยค่ะและจะตั้งใจมองให้เห็นว่าเขาสนใจอะไร เราเปิดโอกาสให้เขาไปเรียนรู้หลายๆอย่าง และเขาสนใจบางอย่าง เราส่งเสริมที่ตรงนั้นค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าแต้มต่อที่เด็กมีแต่ผู้ใหญ่ไม่มีคืออะไร เด็กเขามีเวลามากกว่าเรา เขายังมีเวลาอีกมากที่จะฝึกความเก่งนี้ จนวันหนึ่งที่ความเก่งเนี้ยมันสุกงอมแล้วอะไอ้ทักษะนี้แหละ เขาจะงัดออกมาทำเป็นอาชีพได้ แล้วเพราะว่าเขาชอบเขารักในสิ่งนั้นไง เขาก็จะสามารถทำได้นาน และก็ทำได้ดีกว่าคนที่ทำแค่เพื่อจะได้ตังค์ตกผลึกตรงนี้ไหมคะ เข้าใจในจุดนี้ใช่ไหมคะ ส่งเสริมสิ่งที่ลูกสนใจไปกันต่อข้อสามค่ะ นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พลาดค่ะ เคยมีการสำรวจว่าพ่อแม่เสียดายอะไรมากที่สุดที่ไม่ได้ทำให้ลูกตอนที่ลูกยังเล็ก เขาเสียดายอะไรรู้ไหมคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเสียดายที่ไม่ได้ให้เวลาลูกมากเพียงพอตอนที่ลูกยังเล็กค่ะ และบทเรียนนี้เนี่ยเอวาก็แลกมาด้วยความเจ็บปวดนะคะ สมัยก่อนทำงานเยอะมาก เป็นคนที่ให้ความหมายว่าการที่เราจะเป็นคนเก่งเนี่ย คือเราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ มีลูกแล้วแค่เดือนเดียวอะก็ไปทำงานแล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่แบบฉันได้เงินเยอะๆอะคือฉันเก่ง คิดแบบนั้น ซึ่งมันไม่ผิดนะ การที่เรามีความสามารถในการหารายได้เยอะ เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องเจ๋ง เป็นเรื่องสุดยอด จนกระทั่งลูกเริ่มเขียนได้อะเขาก็ไปเขียนที่ฝาผนังบ้านค่ะ วันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่กลับมาบ้านดึกดึกดื่นดื่นแล้วเขาก็ใช้ปากกาเคมีเขียนไว้ที่ฝาผนังบ้าน แล้วก็ไปดูใช่ไหม แล้วก็เอ้ยลูกเราเขียนอะไรอะปรากฏว่าเหมือนแบบเหมือนฟ้าจะถล่มลงมา พอเขาเขียนว่ารักจุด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 ที่สุดในบ้าน มันคงจะดีใช่ไหม ถ้าในช่องว่างนั้นมันเป็นคำว่าแม่ คำว่าพ่อ มันคงจะดีมากใช่ไหม เราก็จะยิ้มแบบยิ้มแก้มแตกเลยใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ไงคะ ไอ้ช่องว่างตรงนั้นน่ะเขาเขียนว่ารักชื่อพี่เลี้ยงที่สุดในบ้านค่ะ เหมือนฟ้าจะถล่มเลยไหมคะว่าตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ ใช่ ฉันหาเงินได้เยอะ แต่มันมีวิธีอื่นไหมที่ฉันจะสามารถอยู่กับลูกได้ด้วย เพราะความรักในความหมายของลูก เขาสะกดได้ว่าเวลาค่ะ L O V E เท่ากับ T I M E ซึ่งมันก็ถูกใช่ไหม เขาอยู่กับพี่เลี้ยงทั้งวันน่ะ เขาก็ให้ความหมายว่าพี่เลี้ยงรักเขามาก และเขาก็รักพี่เลี้ยงมาก ฟังเอวามาถึงตรงนี้ ฉันตระหนักแล้ว ฉันไม่ได้ให้เวลากับลูกมากเพียงพอ เริ่มต้นแค่สั้นๆก่อน แล้วคุณรู้ป่ะ ช่วงเวลานี้มันไม่ได้ยาวเลยค่ะ เวลาที่เขายังอยากอยู่กับเรา มันไม่ได้นานเลย มันดีค่ะฉันมีเวลาให้ลูกตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันดีค่ะ มันดีมากๆ แต่มันจะมีสักกี่คนนะคะที่ทำได้ เราก็ยุ่งแต่ละวัน แล้วก็มีธุระปะปังใช่ไหม ทำงานหาเลี้ยงชีพ ลูกก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็ไม่ได้มีเวลาให้พ่อแม่ทั้งวัน และคุณอย่าคิดนะคะว่าเดี๋ยวการงานมั่นคงขึ้น เดี๋ยวอะไรอะไรดีขึ้น เราจะมีเวลาให้กัน มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ การมีเวลาให้ลูกคือการตัดสินใจค่ะ มันมีข้ออ้างเยอะไปหมดล่ะค่ะถ้าเราจะไม่ทำสักอย่าง แต่ถ้าเรารู้ว่านี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือการลงทุนที่จะออกดอกออกผลงอกงามที่สุดในชีวิต แล้วคุณก็เริ่มทำวันนี้เลยค่ะ มีเวลาให้ลูกของคุณ ก่อนที่เขาจะไม่อยากให้เวลากับคุณแล้วหวังว่า สาม ข้อผิดพลาดในวันนี้จะทำให้คุณตระหนักถึงวิธีการที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาลูกดื้อค่ะ ไม่มีเด็กคนไหนอยากจะเป็นเด็กดื้อในสายตาของพ่อแม่ เขาแค่ไม่รู้วิธีที่จะเป็นเด็กดีในสายตาของพ่อแม่ก็เท่านั้นเอง แล้วเราจะทำยังไงอะคะ เริ่มต้นด้วย สาม ข้อที่เอวาแบ่งปันในวันนี้